บันทึกการเทรดมาดูกรณีศึกษาของหุ้น เอ พี แอล หุ้นตัวนี้นะครับ ดูที่ Time Frame Day กันก่อน Time Frame Day นะครับ หุ้นทำฐานอยู่ที่โซน สองบาท ห้าสิบ นะครับ ประมาณ สองบาทสี่สิบ สองบาทห้าสิบ อยู่ ตั้งแต่ เดือนห้าปีหกสามนะครับ จนมาถึง เดือนสองนะครับ ปีหกสี่ ก็ประมาณ เก้าเดือนนะครับ ประมาณเก้าเดือนได้ คราวนี้นะครับ สังเกตว่าวอลลุ่มเข้า ครั้งแรกนะครับ ใน ประมาณเดือนสองที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ มีวอลลุ่มเข้า สองร้อยสิบสอง ล้านนะครับ พร้อมกับการเปิดแกปกระโดดขึ้นไปของหุ้นนะครับ ครั้งแรกสังเกตดูลักษณะของกราฟนะครับ ผมชอบตรงนี้นะครับ โซนตรงนี้ฮะ โซนการสะสมที่ ที่เบรกโดดไปแล้วก็เป็นสะสม ในแนวขึ้นนะครับ ค่อยๆแนวขึ้นแล้วก็จะเบรกแนวต้าน ที่ราคา ถ้าถ้ามองก็น่าจะประมาณ สามบาทห้าสิบถึงสามบาทหกสิบนะครับ ส่วนตรงนี้สังเกตนะครับ ดูดูลักษณะของแท่งราคาค่อยๆยกตัวสูงขึ้นทีละนิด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 นะครับ แล้วก็มาเบรกได้ใน เดือนสาม ยี่สิบสี่ เดือนสาม ก็คือหนึ่งเดือนหลังจากเบรกแท่งแรกเลยนะครับ ใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับ พร้อมกับวอลลุ่ม แล้วก็ ลักษณะการสะสมก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ สังเกตดู ก็จะค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็เบรกทะลุ ขึ้นไปได้นะครับ แล้วคราวนี้จะมีแท่งราคาแรงๆอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณวันที่เดือนสี่นะครับ ผ่านมาอีกสองเดือนนะ ก็ทำ แท่งราคาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะมีแรงเทเทขายออกมานะครับ แล้วก็กราฟลงมาแตะแถวเส้นค่าเฉลี่ย สิบวัน สิบวันครับ แล้วก็ไม่หลุดลงมานะครับ แล้วก็จะมีโซนตรงนี้นะครับที่ ถ้าเป็นระบบที่ผมเทรดตรงนี้น่าน่าน่าจะต้องขาย น่าจะต้องขายตำแหน่งนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าระบบก็คือตัดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เมื่อไหร่ก็คือต้องออกนะครับ แล้วคราวนี้พอกราฟลงมาตัดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วนะครับ กราฟก็จะเกิดการฟอร์มตัวหรือสะสมตัวอยู่ในโซนราคาโซนแถวๆนี้นะครับ มาเป็นการสะสม อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการสะเป็นการสะสมอีกรอบหนึ่ง กรอบนี้น่าอยู่ประมาณตรงนี้ครับ น่าจะเป็นกรอบ กรอบตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเบรกนะครับ พอผ่านมาถึง จะเป็นเดือนเจ็ด เดือนเจ็ดเลยนะครับจากเดือนสี่ก็ผ่านมาอีกสามเดือนนะครับก็จะมี แท่ง ราคาที่ spread แล้วก็พร้อม volume อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กราฟค่อยๆยกตัวขึ้นนะครับตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็เบรกที่ราคาน่าจะประมาณเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับ เช็คราคาโซนตรงนี้กันเนาะ น่าจะประมาณห้าบาทนะครับก็จะมีเบรกห้าบาทได้นะครับพอเบรกห้าบาทได้ก็ วิ่งยาวไปเลยครับไม่ย่อให้ซื้อเลยนะครับจนไปถึง ราคาสูงสุดที่ประมาณหกบาทแปดสิบนะครับ นี้คราวนี้เรามาย่อยดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับ อขอดู time frame ที่เป็นรายชั่วโมงก่อน ผมจะสนใจตรง กราฟก่อนที่มันจะขึ้นนะครับในแต่ละ โมงมันมีการพักตัวและเบรกอย่างไรนะครับอันนี้ ไม่ชัดนะครับขอขอดึงที่ time frame ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ส่วนมากผมเวลาจะเข้าถึงจริงๆผมจะดู time frame เล็กๆประมาณนี้นะครับก็จะเป็น time frame ที่ผมพอจะเข้าใจ เรากลับมาดูตรงนี้นะครับ จุดที่มันขึ้นแรกๆเลย ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับของ ของการไล่ราคา ขึ้นนะครับ น่าน่าน่าจะเป็นตรงนี้ได้นะครับขอเจอแล้วครับ โทษที ดูดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้ดู ผมรู้สึกว่าหุ้นนี้จะทำคล้ายๆกันก็คือ ตรงนี้นะครับ สะสมมาโซนนี้ดีๆนะครับสะสมแถวๆไม่ ไม่ประมาณสี่บาท สิบบาท สี่บาทหกสิบ บาทเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ไม่เกินสี่บาทแปดสิบนะครับโซนตรงนี้นะครับ สะสมกรอบมาแล้วคราวนี้สังเกตตรงนี้ให้ดีครับ เหมือนคนทำราคานะครับคนทำราคา ทำให้เกิดราคานะครับตก ตกลงไปจากเส้นสะสมสี่บาทห้าสิบซึ่ง ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับตกลงมาตรงนี้แต่สังเกต volume นะครับ volume ด้านล่าง ไม่มีเลยนะครับไม่มี นะครับ volume ด้านล่างตรงนี้ไม่ไม่ไม่มีเลยนะครับส่วนตรงนี้ครับไม่มี volume เลย จากนั้นนะครับก็ดันกลับคืนนะครับดันดันดันกลับไปอยู่ในกรอบ กรอบเดิมผมว่าแท่งตรงนี้เป็นแท่งที่น่าซื้อนะครับอันนี้จะเป็นจุดใหม่ที่ผมจะต้องค่อยๆวิเคราะห์ให้เป็นว่าลักษณะนี้น่าซื้อนะครับ จะสังเกตว่ากราฟพอ กลับไปสู่กรอบเดิมก็วิ่งเลยนะครับด้วย volume peak โซนตรงนี้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะซื้อทันไหมนะครับแต่โซนซื้อน่าจะเป็นโซนแถวๆนี้นะครับ เป็นโซนแถวๆนี้ถ้าเราสังเกตเห็นน่าจะเข้าซื้อได้นะครับโซนตรงนี้นะครับจนราคาก็วิ่งไปถึงที่ห้าบาท ห้าบาทห้าสตางค์นะครับก็ไม่ไปต่อนะครับก็ถอยมาสะสมแล้วก็พักตัว พอพักตัวเสร็จนะครับก็ sideway ออกข้างนะครับดูดูกรอบการ sideway นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับประมาณห้าบาทนะครับห้าบาทแล้วก็ แถวสี่บาทแปดสิบห้านะครับอยู่โซนตรงนี้แล้วก็ลักษณะเดิมนะครับสังเกตนะครับก่อนจะขึ้นนะครับจะมี false break ตรงนี้เหมือนเดิมเดะเลยนะครับไม่มี volume เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีแท่งตรงนี้ซึ่ง ซ้ำกับตรงนี้ครับซ้ำกับมุมนี้ซ้ำกับมุมนี้มันเดะเลยครับแล้วก็เบรกราคาขึ้นไปแล้วก็ วิ่งแรงนะครับวิ่งแรงไป ได้ตรงนี้ผมไม่เห็นนะครับที่จริง เดียวนี้ผมผมไม่ได้เข้านะครับผมดูราคาอยู่แต่ มือใหม่นะครับไม่ไม่กล้าเข้าหุ้นที่ราคาแถวๆนี้นะครับนั้นก็วิ่งนะครับวิ่งวิ่ง กันจนถึงห้าบาทหกสิบนะครับที่จริง ตรง ตรงห้าบาทสามสิบตรงนี้ผมเคยสังเกตอยู่นะครับแต่ผมก็ยังไม่กล้าเพราะว่ายังมือใหม่อยู่แต่ก็สังเกตว่าการ การย่อลงตรงนี้นะครับ volume ด้านล่างครับ volume ด้านล่างน้อยมากครับ volume ตรงนี้น้อยมากนะครับน้อยน้อยแสดงว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ หลังจากนั้นนะครับสะสมมาสะสมมานะครับแล้วก็มีแท่ง volume เข้าราคาตรงนี้นะครับมี volume เข้าราคาตรงนี้ จากนั้นราคาก็วิ่ง วิ่งขึ้นไปได้ไกล พอสมควรนะครับ สังเกตดูนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผม พยายามจะหาการสะสมที่ที่ลักษณะนี้ครับ จะชนเบรกจะจะชนเบรกแต่ราคาฐานยกขึ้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 นเรื่อยๆมัน low ครับ ยกขึ้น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 ไปเรื่อยสุดท้ายก็เบรกได้ครับ เบรก เบรกได้ในที่สุดนะครับพร้อมกับ volume คราวนี้ครับกราฟก็มา สังเกตตรงนี้ครับ มาสังเกตกันมุมนี้อีกตรงนี้ผมก็มองว่า ก็ ไม่กล้าเล่นครับ <laughs> แท่งแดงตรงนี้เยอะเกินอันนี้ไม่ไม่กล้าเล่นไม่กล้าวิเคราะห์เพราะว่าถ้าตัวเองก็คงไม่กล้าเล่นนะครับจากนั้นก็เปิดโดดขึ้นไปเล่นแถวๆนี้นะครับถามว่ากล้าเล่นต่อไหม แบบนี้ถ้าสังเกต volume นะครับสังเกต volume ตรงนี้ ด้านล่างนะครับในราคาปัจจุบันนี้แห้งมากเลยนะครับ แห้งมากแต่ว่ากราฟมันเลือกด้านได้ทั้งสองด้านนะครับ กรอบการสะสมผมมองรอบนี้เนาะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ มันจะอยู่แถวๆบาทสามสิบถึงหกบาทห้าสิบนะครับถ้าจะเล่น ซื้อหกสี่ศูนย์ต้องคัดหกสามศูนย์นะครับแล้วก็ลุ้นให้มันไปที่ยอดเดิมก็คือหกแปดศูนย์ นะครับไอ้นี่คือ เอ พี แอล น่าจะเล่นกันตรงนี้ถ้ายังเล่นอยู่ต้องรอ volume เข้ารอรอดู trigger แล้วก็สัญญาณ volume เข้านะครับน่าสนใจ ซึ่งผมมาเปรียบเทียบกับหุ้น gunkul นะครับ มาดู gunkul นิดนึงนะครับตัวนี้อันนี้ผมเข้าครับ ผมเข้าไปเข้าเข้าออกอยู่หลาย อยู่หลายไม้ เหมือนกันนะครับ สังเกตนิดนึงขออนุญาตดูกราฟ day ก่อนนะครับ กราฟ day ของของ gunkul นะครับ สิ่งที่ผม ชอบก็คือพอเขา เขาเบรกแท่งตรงนี้ไปได้นะครับเขา เขาเบรกประมาณราคาน่าจะเป็น all time high โซนแถวๆนี้ครับสี่บาทยี่สิบ สี่บาทสามสิบ ออกไปได้นะครับ มันก็มีแท่งตรงนี้ ตรงนี้พร้อม volume นะครับ และตอนนี้ผมมองว่ากราฟ น่าจะสะสมอยู่ในโซนแถวๆนี้ครับแถวห้าบาท กับสี่บาท จะเป็นโซนตรงนี้ สี่บาทสิบนี่ครับถึงถึงห้าบาทโซนตรงนี้แต่ ก็จะสบที่ที่ราคาค่อยๆยกตัวขึ้น ยกตัวขึ้น ยกตัวขึ้นแต่ยัง จะจะไปเบรกที่ราคาห้าบาทนะครับ ตรงนี้ก็ มีลักษณะคล้ายกับ apure ผมกำลังรอดูว่ามันจะเป็น ตามที่ผมคิดไหมนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเราย่อยไปดูใน time frame ที่เล็กลงก็คือ time frame ห้านาที ซึ่ง เป็น time frame ที่ผมจะใช้ หุ้นตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ ว่าจะมีสัญญาณอะไรให้เราได้ เข้าซื้อหรือไม่นะครับ อันนี้มาดูจุดได้ที่ผมสังเกตเห็นคล้ายๆกัน ก็คือการ การ false การ false break นะครับ มาดู false break ได้ที่ผมสังเกตเห็นก็คือตรงนี้ฮะ นี่ครับ ราคาไล่ลงมาแล้วดูนะครับ กรอบสะสม กรอบสะสมผมว่าตรงนี้น่าจะแถวนี้แถวนี้นะ แถวสี่บาทเก้าสิบแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ราคาตกลงมาก็จุดสะสมประมาณสี่บาทแปดสิบแล้วก็เบรกแต่ volume ข้างล่างครับ ข้างล่าง volume ตรงนี้ ไม่มีครับ พอดึงราคากลับเข้าไปสะสมได้ก็วิ่งทันทีเลยนะครับ พร้อมกับ volume แต่ก็ไปเจอต้านที่ ห้าจุดศูนย์ห้า นะครับ ดันไม่ทะลุก็กลับลงมานะครับ กลับลงมาแล้วก็ผมมองว่าตอนนี้ เป็นการสะสมอีก กรอบหนึ่งนะครับ ก็น่าจะสะสมอยู่ในกรอบตรงนี้จะสะสมไม่กี่วันนะครับ น่าจะเป็นกรอบแถวๆนี้ สะสมไม่กี่วันนะครับ ยกกรอบสะสมขึ้นมานิดนึง แล้วก็ดันราคาเบรกขึ้นไปข้างหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะยืนได้ที่ราคา ห้า บาทก็กลับลงมา อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าผมมองไม่ผิดมันกำลังสะสมกันอยู่ในโซนนี้สี่บาทเก้าสิบกับ บาทนะครับโซนแถวๆนี้สี่บาทเก้าสิบกับโซน บาทแต่ volume ก็บางนะครับ volume ถือว่า volume ที่ซื้อขายตั้งแต่ขึ้นแล้วลงมานี้น้อยมากๆเลยนะครับน้อย มากๆในลักษณะนี้ผมก็ มองว่าเมื่อไหร่ที่กราฟเข้าไปใกล้ที่ ราคาโซนตรงนี้ราคาสี่บาท เก้าสิบสอง เกินได้หรือแถวๆสี่บาทเก้าสิบสี่ได้เมื่อไหร่น่าจะกลับไปทดสอบที่ ห้าจุดศูนย์ห้า อีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้วอลลุ่มต้อง เยอะกว่าเดิมนะครับจึงจะสามารถผ่านและยืน ห้าจุด ศูนย์ห้า ได้และผมมองว่าถ้า ถ้าเบรกไปได้นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นแรงคล้ายๆกับ เอ พี แอล ได้เหมือนกันก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าตลาดจะเฉลย ออกมา อย่างไรนะครับแต่สังเกตก็คือวอลลุ่มบางมากแล้วก็ตรงนี้ตรงลงมาหลุดนะครับวอลลุ่มก็ยังบางอยู่นะครับวอลลุ่มเกือบไม่มีเลยนะครับก็ลุ้นกันว่าเมื่อไหร่ที่ตลาดกลับมาดีนะครับก็ อาจจะได้เห็นหุ้น gunkul นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับและอย่างหนึ่ง gunkul มีงบ ไตรมาสถือว่ามีกำไรมาตลอดเลยนะครับ สนใจนะครับว่าหุ้นตัวนี้ จะเป็นไปตามที่ผมคาด หมายหรือไม่ครับ